อันนี้ทำเป็นแขนฟิลิปปินส์มาให้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยทำถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ มี สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ตอนนี้เหลือทั้งหมด ห้า สีค่ะ นั่นก็คือสีเทา สีฟ้าน้ำเงินครามค่ะ สีฟ้าน้ำเงินครามนะคะ ก็จะเป็นโทนสีฟ้าเข้มนะคะ แบบนี้เลย งานสวยมากนะคะ เพราะว่าตัวเสื้อนะคะจะมีการปักเลื่อมน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ทั้งตัวนะคะ ปักทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัวเสื้อเนี่ยจะมีความยาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใส่สบายมากๆนะคะ รุ่นนี้บวกไซส์ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าทรงเสื้อใหญ่อยู่แล้วนะ แล้วก็สีถัดไปค่ะ นั่นก็คือสีส้มอิฐค่ะ จะเป็นออกน้ำตาลอมส้มนะคะ เป็นน้ำตาลอมส้มนะคะ สีโทนนี้จะเป็นโทนสีเข้มนิดนึงนะคะ รุ่นนี้นะคะ สีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐนะคะ แล้วก็มีอีกสองสีค่ะ นั่นก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ ตัวแดงจะเป็นสีแดงสดนะคะ เป็นสีแดงสดนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้คือสีแดงสดนะคะ และสีสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ ใครชอบงานรุ่นนี้นะคะ สีขาวก็จัดไปได้เลยค่ะ หรือสีที่เราใส่นะคะ ก็นั่นก็คือสีเทา มีทั้งหมด ห้า สีค่ะ รหัสนะคะ ชอชิงพอพึ่งสองนะคะ ชอชิงพอพึ่งสองค่ะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า ได้เลยนะคะ